โอเคครับ
นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน ไอโหมด Co-op Mission ในดาวสคาลิปครับ กับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กับคามิล็อกคนเดิมครับผมนู่นนะครับ เดินไปนู่นแล้ว
โอ้
เอ้ยอย่าอย่าคลางอีหนู
ลาเลย
อย่าคลาง
โอ้ยิงสแกนระเบิดมาแล้วอีโอสวยจากหนึ่งจุ๊บ
โอ้ ฮีเนโร
ลองอยู่หน้าโอ้มันมันอยู่นี่แจ็ค
ไม่ว่าง
เอ
โอ้สว่างรักกู
ไปสวนครับไปสวนครับวิ่งบวกวิ่งบวกครับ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 โอเคห้าวเกินไปเริ่มใหม่
โอ้ กระจอกชิบหายเดินบอดผ้า
เอาเฮ้ย
<laughs>
ดูด้วยใครแทงดูด้วยใครแทง
กูแทงกูแทง
โมชิบหายยิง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 ไฟไฟไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงขี่แม่งไม่สนไม่สนโลก
กูได้ฆ่าด้วยตั้งตัวหนึ่ง
ชิเนะ
โอ้ย
ยาชิเนรุ
โอ้ยไอ้เตี้ย ทำไมเกมนี้กระสุนมันไม่ทะลุตัวเพื่อนเราก็ไม่เข้าใจ
โอ้ยบอลผิวจังอ่ะ
กูฆ่าบอทไม่ได้เพราะเครื่องกระตุกนี่แหละ
มันมันหลบผิวอ่ะโอเค
เอ้ยมันให้เรากลับไปไหนวะแฟม
นี่ ดูดิเอาให้กลับให้กลับให้กลับให้ย้อนกลับโอเคเราเป็นฝ่ายตั้งรับ
เราต้องป้องกันตรงนี้เหรอ
มาแล้วมาแล้วใช่เฮ้ยกูยิงโดนเพื่อน
เฮ้ยเก้าวิกูจะตายเหรอเนี่ย มันให้เรากูกลับไปไหนเนี่ย
ก็อยู่ตรงนี้ไง
ตรงนี้เหรอ
เออเออมันอยู่ไหนวะ
นี่ไง new object แล้ว
ไปตรงนู้นมาขึ้น G มันให้กด G โอ้ไม่ใช่ผิดทางอยู่ตรงนี้แหละอยู่นู่นยิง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 
โอ้เพียบเลย
แตก
แฟ้มซ้ายมือ
เฮ้ยชิวชิวอ่านว่าชิววี่วะ
เชียวอี้เชียวอี้
เอ้ยติดติดติดแหม
เอ้ยไอ้แฟ้มมึงจะบังกระสุนกูทำมะเขืออะไรเนี่ย
แหม แตกสายใส่ขนปุยเอ้ยยา
โอ้กระตุกกระตุก
แตก ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไอ้มีเตี้ยมีเตี้ยมีเตี้ย
ยิงดิ
เข้ารูไปแล้วไฟเดอะโฮปึ๊บหลบทุก
มันมันไม่อยู่ส่วนไหนของของป่าของพุ่มไม้วะ
ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้โว้โว้โว้ได้สแกนไปแล้วยิงหน้ามันหมดตายใส่โง่เอ้ยมันปล่อยแมลงวีแมลงวี
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ยิงยิงยิงเอ้ยเอเอโดน
เฮ้ยแฟนมันใกล้ตาย
เอโดนเอโดนเอโดน แตก
แตกหนึ่ง
เฮ้ยนุ่นนุ่นอยู่ ยิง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  เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ วะ ตาหน้ากันไหมหมดเลยพวกบาเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแฟมมันเข้าหลังกูแฟมแฟม
ไม่น่าห้าวเลย
เอ้าถอยกันไปตอนไหนวะกูไม่ได้ดู
มา เชเนอร์
กูโดนตัวละครเวลศูนย์ฆ่าตายเฉยเลย
จะเศร้าไปเลย จีบแล้ว แมนแมนโอ๊ย อยากเล่นตัวเมื่อกี้มากกว่าตัวเมื่อกี้บินได้นานอ่ะ
เล่นดิ
มันไม่มีให้เล่นอ่ะมีแต่ อาร์ พี จี แบบกระจอกกระจอก มึงดูกู เอาติดอู้
กูดูไม่ได้กูสปาว เฮ้ยไอสวะกินไหม
เอาจริงละ เมื่อกี้แบบอ่อนให้เมื่อกี้อ่อนให้
อ้าวสายบ้าคลั่ง
ไม่อยากเอาจริงเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเกมเขาแบบเฮ้ยชี้นี่โปรว่าวะเฮ้ย
แฟมทำไมทำไมตัวที่นี่เราเราเรื่องมันยาวกว่าเพื่อนนะ
บินมาแวว มันอัปเกรดได้ต้องใช้ใช้การ์ด ตาสกิเต
โอ้แฟมเลือดมันเยอะมากไอตัวนี้ไอฮานโซโลอ่ะ
ฮานมันไม่ใช่ตัวละคร ระดับ monster นะมันเป็นตัวละครระดับบอสไงก็แบบตัวละครฮีโร่แหละ
อ๋อถ้ากูเป็นนายไม่ได้กูจะเป็นบอสเหมือนกันนี่เหรอ
เออก็แบบพวกตัวฮีโร่แหละเลือดเยอะๆ
มาแฟมท่านหลอดมาแล้วแฟม
โง่
เอ้ยท่านหลอดกด E ทำไมได้วะ
กูไม่เคยเล่นท่านรอด
สาระ
กูเล่นแล้วแบบเล่นไปแล้วกูก็ตาย
ใช่เหรอ เยอะเยอะไม่ท่านหลอดที่เล่นให้เป็นมันต้องเล่นอย่างนี้
ยิงแอก โอ้อ้าว
มาไวไปไวแบบแฟม
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว นี่จะเป็นปืนคู่เว้ย
อะไรตัวนี้ดิเราเล่นตัวนี้ดิยังไม่เคยเล่นเลย Stormtrooper
แล้วมาแล้ว
มันบอกให้เราถอยอีกแล้วแฟม
ถอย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 ดีพวกโง่
อ๋อนี่เราต้องถ่วงเวลาภายในแปดนาทีไม่ให้มันยึดจุดนี้ได้ใช่ป่ะถึงชนะ
ได้น่าน่าจะแบบนั้นแหละ
โอ้แปดนาทีชิวๆโอ้วอลยังทำมาแล้วเลย อุ้ยเฮีย
โอ้ยโอ้ย ไม่ป้อมปืนเหรอวะ
เอ้ยไอพวกนี้ไอพวกนี้มันบอทจริงปะเนี่ย
เออบอดดิ
แฟมไอตัวโยดาหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยมันยิงกูยิงเอ้ยสวยกูยิงแล้วแตก
แฟมโยดาโยดาอยู่แฟมโยดาอยู่โยดาอยู่
เอ้ย
มึงเห็นโยดาไหม
เห็นยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
แอกตังไ
โหดจังวะเฮ้ย บอดปะเนี่ย
บอทเลย บอทระดับ hard
ลามาแล้ว อย่าไปติดกูเด้
ไอ้แฟมเราจะแพ้อยู่เลยแฟม
แพ้บอดเนี่ยนะ
เออ
บ้านะฮะ เบิร์ดสักกะ ได้เวลาที่ฉันเจอจริงแล้วสินะ มาแล้ว นี่มาแล้ว
ดูดิบอทโอ้ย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  นี่ ระเบิดคิว
สอง ศัตรูอยู่ข้างหน้าประมาณยี่สิบตัวแจ็ค ระเบิดไปแล้ว
ก็กูไม่ได้เห็นแค่ยี่สิบตัวนะกูเห็นเยอะกว่านั้น
ยิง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  แบ็กอัพสไน ปิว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 
แอะ
เยอะมากมันเยอะมากว้าวเป็นล้านตัวเลย
เฮ้ยทำไมมันทำไม ทำไมไอ้เกมเขาไม่ stormtrooper เราเยอะเท่าเท่าบอทฝั่งนั้นปะ
ไม่รู้ดิ
Defeat
ไม่นะแหกแล้วมันบอดโหดจังวะ
บอทแม่งโหดจัดอะ
แล้วแล้วทีเรามันกระจอกวะ
ไม่ไม่เราแพ้จำนวน